สวัสดีค่ะ มื้อนี้โอ้ย ไปได้เห็ดมาจ้ะจักแม่นเห็ดอีหยังวะเห็ดปวกกับเห็ดไข่จ้ะเดี๋ยวมาป่นไข่อันนี้คือเห็ดปวกเลยนี่ อันนี้คือเห็ดปวก อันนี้คือเห็ดไข่นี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 ่เห็ดไข่เอิ้นเห็ดไข่นี่หน้ามันอันออกอันคือทรงเป็นสีเทาๆนี่ สิป่นมื้อนี้ยายดวงสิป่นเห็ดไข่เด้อจ้าเด้อพี่น้อง เอาล้างก่อนเด้อกำลังล้างแล้วแล้วจ้าเอามาปิ้งบัดนี้ปิ้งให้มันหอมซะก่อน ปิ้งให้มันหอมสุก เราค่อยสิเอาไปป่นนี่มีแมงดาตัวหนึ่งสิป่นใส่แมงดาพร้อม แมงดาหนึ่งตัวไม่รู้ว่ามัน จะหอมบ่บุ จักแมงดาผู้หรือแมงดาแม่บุคันแมงดาผู้มันค่อยสิหอม คันแมงดาแม่บ่หอม จักยายสำกับตุกกึกสิเลือกแมงดาหยังบุพี่น้องเอ้ยปิ้งเบิ่งก่อน ว่ามันสิหอมบ่ จ้าปิ้งเห็ดสุกแล้วค่อยสิมาป่นให้เบิ่งเด้อจ้าเด้อปิ้งซะก่อนจ้ะ ย่างไฟไปเรื่อยๆให้มันสุกก่อนจ้ะ ซูมเข้ามาให้พี่น้องดูสิ เห็ด180 90พี่น้องได้ซ้ำนี่ล่ะ ได้ซ้ำนี่แล้วจ้ะ ย่างเห็ดสุกแล้วบัดนี้ก็ย่างบักพริก แล้วก็สิใส่แมงดาตัวหนึ่งจ้ะ เราก็สิตำพริกก่อนเลย ตำพริกปิ้งก่อนเลย ใส่แมงดาลงไปเลยจ้ะ ตำแมงดาให้แหลกซะก่อน แมงดาฮอดบ่ขิว เรียกแมงดาบ่อน ตำแมงดา แล้วก็จะเอาเห็ดที่ย่างแล้วปิ้งแล้วลงไปตำเลย ชิมมันก็ได้บัด จืดอยู่ ใส่น้ำปลาลงไปอีกก่อน ปลาแซ่บแซ่บหอมหอมแต่ว่าจืดไปหน่อยใส่น้ำปลาก่อน
ซิมมึงนี่แซ่บบ่แม่นความเราบ่
แซ่บแซ่บ แซ่บแซ่บหอม หอมเลย ถือสากอยู่นั่นนะ ถือสากอยู่นั่น
บ่มีหม้องวาง แซ่บอีหลีติ มันก็หอมหอมเนี่ย
หอมอยู่แมงดา
เฮ้แซ่บแล้วหอมแล้ว
หอม แมงดาหอม แซ่บอยู่ ได้ทั้งกินแมงดาทั้งกินเห็ดไข่
ทั้งกินเห็ดทั้งกินแมงดา
ข้าวเหนียวมักตุ้ยบัดนี้โอ้ย แซ่บ
จ้าโอเคพี่น้องแล้วเราจะไปชิมกันเด้อจ้าเด้ออุ่นเข่าอยู่จ้า พี่น้องมากิน ซุปเห็ดจ้าซุปเห็ดอันเห็ดไข่ซุปเห็ดไข่ใส่แมงดา มาแอดมา เดี๋ยวนี้ ซุปเห็ดไข่ใส่แมงดาจ้า นี่ก็พักไข่ ไปนั่นเถอะ ข้าวเจ้ากับ ส้มผักก็คือขั้น เป็นแล้วจ้ะ ส้มหยวกใส่ต้นหอม
เอาหมด
มดแต่กินเลย อุ่นข้าวเย็นมีแต่มดไม่กินเลย
ไข่
กับส้มหยวก
มาแต่ตลาดเดือจ้ะ
ปีละเทื่อกินไข่
น่าจะตลาดเดียว
มันบอก
ตลาดหวยเดียว
เออตลาดห้วยเดือ
ยายสามบอกยังก็ว่าเสียเบิดตัว น่าจะตลาดหวยเดียว มาว่าพี่น้อง
โอ้แซ่บหลายแซ่บหลาย
จ้ะ
มันบักมันเป็นข้าวโพด ข้าวโพด เพื่อได้กินของเราอยู่
ซุปเห็ดไข่แซ่บละ เพราะอ่างสมพัก
อ่างสุกหลักแล้ว
อ่างสมหยวกเนาะแซ่บแซ่บพี่น้องพอดีเลย พอดีพอดีสมหยวก เห็ดไข่ได้กินปีละเทื่อ
อันนี้ก็แซ่บ ผัก
อันนี้ผักไข่ค่ะ ผักไข่อยู่น้ำทงน้ำหนา เอา ตัวน่าจะแซ่บแบบนี้เนาะ สมผักกระแซ่บ สมผักกระแซ่บซุปเห็ดกระแซ่บมาเด้อพี่น้อง FC มาเด้อมาเด้อ ซุปเห็ดไข่กินปีละเทื่อ
แซ่บแล้วพี่น้องเอ้ยเกือบมาบ่ทัน
บักทั่วปี เขียบของหวาน ของหวานบักเขียบ
มันตลาดแน่เดียว
บักเขียบ
ตลาดปลา
พากันไปช้อปปิ้งตลาดมื้อนี้ ก็ได้เห็ดได้ บักเขียบได้ผัก
โอ้ยแซ่บแซ่บกินกันเช้าบ่เป็นบัดนี้เอ้า
หอมแมงดาพี่น้องเอ้ย
มื้ออื่นไปซื้ออีกบ่ จุกเกือ จุกเกือลงทุนซื้อเห็ดพี่น้องเราอยาก
ไปต้องบอกให้หลาย
ว่าอยากซุปเห็ดไปซื้อให้พาไปซื้อแล้วบัดนั้นเนาะว่าเดี๋ยวมื้อรุ่นสิพาเราไปซื้ออีก ซื้อเห็ดละโงกมาแกงมื้อ
เนาะ แกงเต็มหม้อ แซ่บแซ่บแซ่บบ่เคยกินแซ่บ อ้วนอีกแล้ว หมอบอกให้ลดหุ่น
<laughs> พี่น้องเข้าใจว่า คนใบเราพี่น้องเข้าใจว่า
แล้วว่ามาเด้อพี่น้อง
เข้าใจว่าพี่น้องคนใบก็อยากบอก อยากบอกนำ FC ว่าแซ่บหลายเลยสิเศร้าบ่เป็นพี่น้องเอ้ย แซ่บหลายแซ่บหลายเศร้าก็บ่เป็นพี่น้องเอ้ย จ้าคลิปนี้ก็จบไปแค่นี้เนาะพี่น้องเนาะ แซ่บหลาย ขอบคุณหลายๆที่ติดตามด้วยจ้าเด้อคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย กดไลค์ ซับสไครบ์